อนค่ะ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงตาขอบคุณหลายๆค่ะ ที่อยู่ข้างบน เฮ็ดปวกออกประหยัดต้อมอยู่ทั้งนี้เฮ็ดปวกออกเด้อ อ๋อ บ่มันซ้ำกันบ่ เฮ็ดปวกออกได้อย่าต้อมไปเลาะสวนปาบนี่ล่ะ กำไร ปกเออ ซ้ำกัน เออเดี๋ยวหนึ่งล้านดวงตายาต้อม ไปใส่เบิดแล้วฮะ อยู่ทางนี้เห็ดปลวกออกว่าได้กินดอกเห็นแต่เข้าเจ้าเจ็บมากเข้าเจ้ามาขาย ถุงละร้อยยาตอมแจงแล้วก็สิได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละ มาเหลียวเบิ่งนั่นโอ้ยขอยบ่กล้าซื้อกิน เงินร้อยหนึ่งก็มีคุณค่าสำหรับคนจนๆนะยาตอมเนาะ บ่กินดอก อดเอา ถ้วยละร้อยวันนี้โอ้ย อ๋อบ่ แก้ไขสรุปให้ไปได้สั่นแต่ตอนมาเก่งเก่งเก่ง เฮ็ดเป็นวัตถุยางแหละเนาะ เก่งหลายอย่างตอนหัวดี ฉลาด <laughs> หัวไว้จำไว้จำแม่นเอ้ยเนาะยาตอม ซ่าข่อยบ่ได้ปึกแล้วปึกอีกอยู่นี่ล่ะ บ่เดินหน้าถอยหลังไปทางไหนดอกอยู่เพราะซ้ำนี่แหละยาตอมข่อยบ่เดินหน้าเลย ปิดหน้าปิดตามาแล้วบัดนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะยาตอม เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วจ้า ประมาณห้านาทีค่ะยาตอม กินเหล้าโรดเด้อกินข้าวโรดเด้อจะมาถ่าเด้ หูเด้ อันนี้ข่อยกระมุนติ้วติ้วอยู่ยาตอมเอ้ย มาหลังบ้านสัญญาณบ่ดีการสื่อสารไม่ดีเลย คุยกันอยู่สองคนมีหนึ่งล้านดวงตา ใกล้แล้วบ่ยังจักร้อยยาตอม ยังจักร้อย เมื่อนั้นเรายังหาร้อยเนาะ ชูชูว่าฉันจะตอมว่า บ่ไหวได้สิให้จักกันสู้อยู่นี่ เศร้าสู้อะไรได้ค่ะยาตอม ไปเรื่อยๆก็รถขายโองนี่ล่ะ ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะ เฮ็ดพอได้ช่วงงานเพิ่น บ่สู้บ่บืนแล้วก็ จะบ่อยากจ้องดุนนะนะยาตอม พอได้ส่งงานเพิ่นไปแต่ละมือละมือเพราะรักษาไป ให้ลูกให้หลาน มาซื้อดอกไปสายเหียด้วยฉันอยากตอมว่าแมนแมน ถ้าแม่นเอามาแจกมันยุบลงก็จะได้ประมาณถ้วยหนึ่งเดี๋ยวระยะตอมร้อยหนึ่งนะ ข่อยก็บ่กล้ากินน้ำเงินเฮาน่ะ ร้อยหนึ่งก็มีค่าอยู่ได้เนาะ สำหรับคนจนๆอย่างเราหนึ่งร้อยก็มีค่า และอีกสองนาทีญาติตอมอีกสองนาที